ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
วูยู่จุนมองไปยังอสุรกายหยวนหลงที่รายล้อมแม้พวกมันจะคุกเข่าอย่างสุภาพอ่อนน้อมแต่ทว่านางยังคงรู้สึกไม่สบายใจ รู้ว่าวูยู่จุนกำลังกังวลว่าอสุรกายหยวนหลงอาจเปิดฉากจู่โจมและฉกชิงไข่วิหกเพลิงไปจากพวกเขา วูยู่จุนพยักหน้าข้าจำเป็นต้องใช้แผ่นหยก เฉินเซี่ยงยื่นส่งแผ่นหยกคืนแก่นางทันที หลังจากได้รับแผ่นหยกวูยู่จุนจึงนำขึ้นมาถือไว้บนฝ่ามือแต่แล้วนางได้หยุดชะงักและมองไปยังอสุรกายหยวนหลง เฉินเซี่ยงเข้าใจได้ว่านางยังคงระแวงในตัวอสุรกายหยวนหลง ดังนั้นเขาจึงสั่งให้พวกมันออกไปรออยู่ด้านนอกพื้นที่ต้องห้าม หลังจากอสุรกายหยวนหลงออกไปทั้งหมดวูยู่จุนถอนหายใจอย่างโปร่งโล่ง เสี่ยวยู่แค่อสุรกายหยวนหลงไม่กี่ตัว เจ้าจะกลัวอะไรนักหนา เฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะ ใครจะกล้าหาญเหมือนกับเจ้าไม่มีแล้ว แผ่นหยกนั้นได้ลอยขึ้นจากฝ่ามือนาง แผ่นหยกลอยสูงขึ้นไปบนเพดานเฉินเซี่ยงมองตามก็สังเกตเห็นรูปสลักวิหกเพลิงอยู่บนท้องเพดานนั้น เป็นข้างบนหรอกหรือ ข้านึกว่ามันซ่อนอยู่ใต้ดินเสียอีกเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วกล่าว อันที่จริงข้างบนก็ถือเป็นชั้นใต้ดินช่องทางลับที่พวกเราใช้เข้ามาเป็นชั้นลึกสุดของชั้นใต้ดิน วูยู่จุนกล่าวส่วนแผ่นหยกนี้ก็เป็นกุญแจที่สามารถเปิดกลไกได้ทุกอย่าง ยามนี้หลิวเมิ่งเอ๋อหยุดมือและจ้องมองไปยังรูปสลักบนเพดานสูงใครเป็นคนประทับรูปสลักนี้ต้องบอกเลยว่ารูปสลักมีความสมจริงอย่างยิ่งดูเหมือนผู้ลงมือสลักจะได้พบเห็นวิหกเพลิงที่แท้จริงมาก่อน รูปสลักนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์แท้จริงมันปรากฏขึ้นจากอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิง วูยู่จุนกล่าว ชั่วขณะนั้นดวงตาของวิหกเพลิงในรูปสลักได้ประตูแสงสีแดงสว่างโชติ แสงนั้นมีความเจิดจ้าและความร้อนแรงส่งผลให้ทั้งสามรู้สึกปวดตาในทันใด ไข่วิหกเพลิงปรากฏแล้ว วูยู่จุนร้องตะโกนขณะที่มีวัตถุโผล่ออกมาจากแสงจ้า เฉินเซี่ยงควบคุมให้กระจกเทพวิถีบินขึ้นไปและรองรับไข่วิหกเพลิงที่กำลังหย่อนตัวลงมาจากเพดาน และแล้วทั้งสามก็ได้เห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นั่นคือหลังจากไข่วิหกเพลิงลงจอดบนบานกระจกเทพหกวิถีทั้งสองสิ่งจึงได้ประตูพลังแสงสีขาวเรืองรองก่อนที่ไข่วิหกเพลิงจะปรากฏรอยแตกร้าว เมื่อเปลือกไข่แตกตัวทั้งสามก็ได้เห็นผ้าแพรไหมสีแดงสดลอยเด่นอยู่กลางอากาศ เป็นอาภรณ์ศักดิ์วิหกเพลิงจริงๆด้วย ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ ทางด้านหลิวเมิ่งเอ๋อรู้สึกตื่นเต้นและตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งเพราะเหตุการณ์ที่นางพอเจอเปรียบได้กับการมองเห็นเด็กทารกถือกำเนิด ไข่วิหกเพลิงฟักตัวเป็นอาภรณ์วิหกเพลิงจริงๆเสียอย่างนั้น วูยู่จุนอุทานอย่างตื่นตะลึงนางไม่นึกเลยว่าการคาดเดาของเฉินเซี่ยงจะเป็นความจริง อุปกรณ์สามารถวางไข่และฟักตัวเป็นอุปกรณ์ได้หากไม่เห็นกับตาใครจะกล้าเชื่อได้ลง ทำไมมันลอยค้างอยู่เช่นนั้น วูยู่จุนขมวดคิ้วหรือพวกเราต้องหาวิธีควบคุม คิดว่าอาภรณ์วิหกเพลิงกำลังเลือกเจ้าของด้วยตนเองและยังตัดสินใจไม่ได้ หลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวอืมมอาภรณ์วิหกเพลิงผืนนี้ฟักตัวด้วยกระจกเทพหกวิถีขณะที่อาภรณ์วิหกเพลิงผืนแม่ถือกำเนิดมาจากกระจกเทพหกวิถี เจ้าติดตามพี่สาวเมิ่งเอ๋อส่วนข้าจะออกตามหาแม่ของเจ้า เฉินเซี่ยงใช้จิตสื่อสารกับอาภรณ์วิหกเพลิง ทันใดนั้นผืนผ้าอาภรณ์วิหกเพลิงจึงลอยไปหาหลิวเมิ่งเอ๋อก่อนจะวาบแสงสีแดงและผสานเข้าสู่ร่างกายของหลิวเมิ่งเอ๋อ เกิดอะไรขึ้น หลิวเมิ่งเอ๋อประหลาดใจอย่างยิ่งนายน้อยเฉินช่วยข้าทีข้าไม่ต้องการผสานอาภรณ์วิหกเพลิงในยามนี้ เพราะกระบวนการนี้จำเป็นต้องใช้เวลาหลายวัน หลิวเมิ่งเอ๋อคิดว่าการผสานกับอาภรณ์วิหกเพลิงในปัจจุบันยังไม่ใช่เรื่องที่ควรเนื่องจากนางยังอยู่ในสุสานจักรพรรดิ อีกทั้งจะยังต้องเดินทางไปยังเมืองหลิงฟง เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีปลดปล่อยลำแสงสาดส่องไปยังหลิวเมิ่งเอ๋อยับยั้งการผสานของอาภรณ์วิหกเพลิงไว้เป็นการชั่วคราว ในระหว่างนั้นเสี่ยวจิงได้สื่อสารกับเฉินเซี่ยงว่าพี่ใหญ่การผสานของอาภรณ์วิหกเพลิงจะส่งผลให้จิตวิญญาณของพี่สาวเมิ่งเอ๋อมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นและบางทีนางอาจได้รับความทรงจำเกี่ยวกับท่านกลับคืน โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องทำการรื้อฟื้นเสียด้วยซ้ำ อาภรณ์วิหกเพลิงผืนนี้ได้รับมรดกความทรงจำจากผืนแม่แน่นอนว่ามรดกความทรงจำนั้นมีเรื่องราวของท่านครบถ้วนสมบูรณ์ ฉะนั้นการผสานเข้ากับจิตวิญญาณของพี่สาวเมิ่งเอ๋อสมควรช่วยให้นางจดจำตัวตนของท่านได้เสี่ยวจิงกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นข้าไม่นึกมาก่อนเลยว่าอาภรณ์วิหกเพลิงจะมีวิวัฒนาการไปมากขนาดนี้ แม้จะเป็นอาภรณ์วิหกเพลิงผืนน้อยที่ถือกำเนิดจากการแพร่พันธุ์แต่ก็ถือเป็นอุปกรณ์ที่ทรงพลังและคาดว่าจะสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากขึ้น เกี่ยวกับความพิเศษของอาภรณ์วิหกเพลิงมีเพียงเสี่ยวจิงที่สามารถรับรู้ได้ชัดเจนขณะที่นางบอกกับเฉินเซี่ยงว่าต่อให้หลิวเมิ่งเอ๋อยังไม่ได้ทำการผสานแต่จะไม่มีใครสามารถแย่งชิงอาภรณ์วิหกเพลิงไปจากนางได้ หลิวเมิ่งเอ๋อลงมือซ่อมแซมข่ายพลังเคลื่อนย้ายในโลงศพสีดำต่อไปผ่านไปครึ่งวันจึงเป็นอันแล้วเสร็จ เฉินเซี่ยงเรียกเหล่าอสุรกายหยวนหลงกลับเข้ามารวมตัวกันในพื้นที่ต้องห้ามตามเดิม ตาเท่าหยวนข่ายพลังเคลื่อนย้ายได้รับการซ่อมแซมแล้วยามนี้เจ้าสามารถใช้เดินทางได้ตามปกติเฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิพวกพ้องของเจ้าพักอยู่ที่ใดหรือ เป็นเมืองหลวงอาณาจักรเทียนเหิงใช่หรือไม่ พวกเรามีหมู่บ้านคฤหาสน์อยู่ในเมืองหลวงตาเท่าหยวนกล่าวแล้วจึงถามว่านายน้อยเฉินท่านจะไปที่นั่นกับพวกเราหรือจะให้พวกเราเรียกพวกพ้องที่เหลือมาที่นี่ ตาเท่าหยวนก็คืออาวุโสอสุรกายหยวนหลงและเป็นผู้นำของอสุรกายหยวนหลงกลุ่มนี้ เจ้าเรียกพวกนั้นมาที่นี่จะดีกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวหากพวกพ้องของเจ้ามีการต่อต้านก็จะจัดการได้สะดวกกว่าด้านนอก หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงบอกให้หวูยู่จุนกับหลิวเมิ่งเอ๋อออกไปรออยู่ด้านนอกพื้นที่ต้องห้ามก่อนที่เขาจะรอให้ตาเท่าหยวนกลับไปนำพาอสุรกายหยวนหลงจากเมืองหลวงมาที่นี่ ตาเท่าหยวนที่เดินทางด้วยข่ายพลังเคลื่อนย้ายใช้เวลาเพียงไม่นานก็กลับมาพร้อมกับอสุรกายหยวนหลงห้าสิบ ตน เมื่อเห็นอสุรกายหยวนหลงที่มากับตาเท่าหยวนเฉินเซี่ยงก็ได้นำกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตออกมาแสดงขณะที่อสุรกายหยวนหลงชุดแรกเข้าปิดล้อมอสุรกายหยวนหลงห้าสิบตนเอาไว้ หลังจากมองเห็นกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตอสุรกายหยวนหลงทั้งห้าสิบตนก็หวาดกลัวจนตัวสั่น เดิมทีเฉินเซี่ยงคิดจะใช้งานกระบี่เพื่อข่มขวัญอสุรกายหยวนหลงเหล่านั้นแต่ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น ตาเท่าหยวนถือโอกาสกล่าวกับอสุรกายหยวนหลงชุดหลังโดยพูดว่าหากยังไม่อยากตายให้ยอมรับใช้นายน้อยเฉินผู้นี้ด้วยความซื่อสัตย์ และแล้วเฉินเซี่ยงก็สามารถสยบอสุรกายหยวนหลงชุดหลังได้อย่างง่ายดายโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องออกแรงเสียด้วยซ้ำนอกจากนี้อสุรกายหยวนหลงได้ส่งมอบมุกนภาให้กับเฉินเซี่ยงซึ่งเขาไม่ได้เอ่ยปากรีดไถแต่อย่างใดและที่สำคัญอสุรกายหยวนหลงแต่ละตนมีมุกนภากว่าหนึ่งล้าน ดวง ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงได้รับมุกนภากว่าหนึ่งร้อยล้านดวงชนิดที่เขาเองก็คาดไม่ถึงมาก่อน นอกจากนี้อสุรกายหยวนหลงยังได้ส่งมอบวัสดุพลังอีกมากมายซึ่งตาเท่าหยวนได้อธิบายว่าอันที่จริงวัสดุพลังเหล่านี้ไม่ได้มีประโยชน์ต่ออสุรกายหยวนหลงเพียงแต่พวกมันได้แย่งชิงมาจากเผ่าพันธุ์นอกนภาอื่น กล่าวได้ว่าการมาที่สุสานจักรพรรดิทำให้เฉินเซี่ยงได้รับการเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่จนยามนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าการบุกไปเล่นงานมหาเทพสวรรค์หลิงฟงอาจได้รับการเก็บเกี่ยวน้อยกว่าที่นี่เสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงได้รู้จากตาเท่าหยวนว่ากลุ่มของพวกมันเป็นอสุรกายหยวนหลงที่ค่อนข้างอ่อนแอ ดังนั้นจึงถูกสั่งให้มาที่มหาดินแดนทั้งสิบเพื่อค้นหากระบี่มังกันครามเพชฌฆาต อย่างไรก็ตามตาเท่าหยวนไม่ได้พูดถึงการค้นหาเตาเวทโลกาเฉินเซี่ยงนึกสงสัยจึงกล่าวถามกับตาเท่าหยวนไปว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับเตาพิษสวรรค์สีแดงบางหรือไม่ หลังจากได้ยินคำถามของเฉินเซี่ยงตาเท่าหยวนก็หันมองไปยังอสุรกายหยวนหลงตนอื่นๆแต่ไม่มีใครกล่าวอะไรออกมา ดูเหมือนอสุรกายหยวนหลงกลุ่มนี้จะไม่เคยได้ยินเรื่องเตาเวทโลกามาก่อนและมีความเป็นไปได้ว่าเผ่าพันธุ์หยวนหลงค่อนข้างทรงพลังในอาณาเขตชั้นเซียนจึงไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องสมบัติพิภพสวรรค์ หลังจากผูกพันธสัญญาวิญญาณอสุรกายหยวนหลงเหล่านี้ก็วางตัวสุภาพกับเฉินเซี่ยงอย่างที่สุดเพราะพวกมันรู้ดีว่าเปลวเพลิงสองสีสันของเฉินเซี่ยงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเฉินเซี่ยงและเหล่าอสุรกายหยวนหลงพูดคุยกันได้สักพักจึงตัดสินใจย้ายสถานที่พูดคุยเป็นหมู่บ้านคฤหาสน์ของอสุรกายหยวนหลง พวกเขาเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายจากสุสานจักรพรรดิเข้าถึงหมู่บ้านคฤหาสน์ในเมืองหลวงอาณาจักรเทียนเทียนเหียงเนียนโดยตรง ทันทีที่มาถึงหมู่บ้านคฤหาสน์วูยู่จุนก็รู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่เป็นอย่างมาก เป็นที่นี่เสียอย่างนั้น วูยู่จุนอุทานอย่างประหลาดใจครั้นจึงหันไปกล่าวกับเฉินเซี่ยงคฤหาสน์แห่งนี้เป็นของบิดาผู้โง่เขลา เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาหันไปสอบถามกับตาเฒ่าหยวนทันทีเจ้าครอบครองที่นี่ได้อย่างไร อธิบายมาให้ละเอียด ในยามนี้หลิวเมิ่งเอ๋อกำลังตรวจสอบข่ายพลังเคลื่อนย้ายที่ติดตั้งอยู่ในท้องพระโรงใหญ่ นางกำลังเรียนรู้ลวดลายจิตวิญญาณและรูปแบบในการจัดตั้ง พวกเราซื้อหมู่บ้านคฤหาสน์นี้มาจากชายที่ชื่อว่าวูหลินตาเท่าหยวนกล่าวชายคนนี้อ้างว่าตนเองคือจักรพรรดิเทียนเฮียนเหียงและสมควรเป็นบิดาผู้โง่เขลาที่แม่นางกล่าวถึง ระหว่างนั้นหลิวเมิ่งเอ๋อได้เดินมาเข้าร่วมการสนทนาปัจจุบันนางทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดวางข่ายพลังเคลื่อนย้ายได้แล้ว หลังจากบิดาข้าขายคฤหาสน์หลังนี้พวกเจ้ารู้ไหมว่าเขาไปที่ไหน วูยู่จุนกล่าวถาม ข้าไม่อาจรู้ได้ ตาเท่าหยวนส่ายหัวชายคนนั้นมากเล่ห์แนกลเขาขายความลับสำคัญของสุสานจักรพรรดิให้หลายฝ่ายแต่พวกเรามอบผลประโยชน์ให้เขามากกว่าใครๆมูลค่าโดยรวมเท่าไหร่หรือ วูยู่จุนถามต่อ มุกนภาห้าพันดวง ตาเท่าหยวนกล่าวแน่นอนว่ามันเป็นราคาที่เขาเรียกร้องไม่ใช่สิ่งที่พวกเราเสนอ วูยู่จุนหันไปมองหน้าเฉินเซี่ยงตาปริบๆสิ่งที่ได้ยินทำให้นางถึงกับพูดไม่ออก ปรากฏว่าราชบิดาของนางขายความลับสำคัญแลกกับมุกนภาห้าพันดวงทว่าเฉินเซี่ยงได้รับจากอสุรกายหยวนหลงกว่าหนึ่งร้อยล้านดวงเสียอย่างนั้น เอาเป็นว่าพวกเจ้าพักอยู่ที่ต่อไปก่อนเฉินเซี่ยงกล่าวไปยังตาเท่าหยวนข้าจะติดต่อหาพวกเจ้าเมื่อมีเรื่องต้องใช้งาน นายน้อยเฉินหากเมืองหลิงฟงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่พวกเราสามารถใช้ข่ายพลังเคลื่อนย้ายนี้เดินทางได้โดยตรงหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวที่สำคัญหากเจ้าต้องการกำลังเสริมก็สามารถเรียกอสุรกายหยวนหลงตามไปสมทบได้อย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงมีการตรวจสอบความทรงจำของปรมาจารย์น้อยทำให้เขารู้ตำแหน่งที่ตั้งเมืองหลิงฟังอย่างแน่ชัดซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงแห่งอาณาจักรเทียนเหียนเหง อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่ได้รู้ว่ามหาเทพสวรรค์หลิงฟงทำงานให้กับเผ่าพันธุ์นอกนภาฝ่ายใดเนื่องจากมหาเทพสวรรค์หลิงฟงไม่ได้บอกให้ปรมาจารย์น้อยรับรู้เรื่องนี้ เกี่ยวกับกลุ่มอสุรกายหยวนหลงเฉินเซี่ยงคิดจะใช้พวกมันในการเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์นอกนภาจำนวนมากแต่สำหรับการต่อสู้กับมหาเทพสวรรค์หลิงฟงเขาคิดว่าจะจัดการด้วยตนเอง พี่สาวเมิ่งเอ๋อท่านคิดว่าต้องใช้เวลาปรับแต่งข่ายพลังเคลื่อนย้ายนานเท่าใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้าไม่อาจระบุได้ชัดเจน แต่คิดว่าประมาณ สองถึงสาม วันจะแล้วเสร็จหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวเอาเป็นว่าข้าจะพยายามเร่งมือให้เร็วที่สุด หากใช้เวลา สองถึงสาม วันข้าคิดว่าพวกเราเดินทางตามปกติจะดีกว่าเฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะรีบจัดการมันเพื่อย้ายประชากรในอาณาจักรเทียนเหิงไปยังเมืองซิงหัว ถ้าเช่นนั้นพวกเราไปจัดการไอ้เฒ่าหลิงฟงกันเถอะ หวูยู่จุนพยักหน้า นายน้อยเฉินวูหลินเคยบอกกับข้าว่ามหาเทพสวรรค์หลิงฟงได้รับการสนับสนุนจากเผ่าพันธุ์นอกนภาจู่ๆตาเท่าหยวนก็กล่าวขึ้น ได้ยินเท่านั้นเฉินเซี่ยงก็หันมองมายังตาเท่าหยวนด้วยแววตาเปล่งประกาย เขาเพิ่งฉุกคิดได้ว่าตาเท่าหยวนสมควรรู้เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นอกนภาอื่นๆเป็นอย่างดี ตาเท่าหยวนเจ้ารู้เกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ที่สนับสนุนมหาเทพสวรรค์หลิงฟงอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงเอ่ยถาม พวกมันเป็นขุมกำลังมหาอำนาจในอาณาเขตชั้นเซียนข้อได้เปรียบของพวกมันคือกำลังคนทรัพยากรและอุปกรณ์เวทจำนวนมากตาเท่าหยวนกล่าว เจ้าหวาดกลัวพวกมันหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามต่อ แน่นอนว่าไม่แต่ที่พวกเราไม่ต้องการยั่วยุพวกมัน ก็เป็นเพราะข้อได้เปรียบด้านอุปกรณ์เวทหากพวกมันมีวิธีต้านสารพิษของพวกข้าพวกข้าก็ไม่สามารถทำอันตรายพวกมันได้ตาเท่าหยวนกล่าว เฉินเซี่ยงนึกตรองตามก็คิดว่าตาเท่าหยวนค่อนข้างมีเหตุผล เขาหารือกับตาเท่าหยวนเพิ่มเติมในเรื่องสารพิษก่อนจะสั่งให้อสุรกายหยวนหลงทั้งหมดกลั่นเลือดพิษให้แก่เขาในปริมาณมาก อสุรกายหยวนหลงทั้งหมดลงไปทำการกลั่นเลือดในชั้นใต้ดินเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดกับหลิวเมิ่งเอ๋อและหวู่ยู่จุน เฉินเซี่ยงนำตัวอย่างเลือดพิษมาค้นคว้าก่อนจะสกัดกลั่นเม็ดยาพิษหยวนหลงและเม็ดยาต้านพิษหยวนหลง ทั้งหลิวเมิ่งเอ๋อและหวู่ยู่จุนต่างได้รับเม็ดยาต้านพิษหยวนหลงทำให้พวกนางไม่กังวลเกี่ยวกับสารพิษอสุรกายหยวนหลงอีกต่อไป ในช่วงค่ำเฉินเซี่ยงหลิวเมิ่งเอ๋อและหวู่ยู่จุนรวมกันทานอาหารภายในคฤหาสน์เหิงหลิน รายการอาหารในมื้อนี้ล้วนเป็นอาหารรสเลิศแห่งอาณาจักรเทียนเหิงซึ่งจัดหามาโดยหวู่ยู่จุน เสี่ยวยู่ข้าจะไปที่เมืองหลิงฟงกับพี่สาวเมิ่งเอ๋อเจ้าพักอยู่ในคฤหาสน์เหิงหลินไปก่อนก็แล้วกันเฉินเซี่ยงกล่าว เข้าใจแล้ว หวูยู่จุนพยักหน้ารับนางไม่ได้ทักท้วงเพราะรู้ดีว่าตนเองอ่อนแอเกินไปหากร่วมเดินทางไปกับเฉินเซี่ยงก็มีแต่จะถ่วงแข้งขา จะว่าไปแล้วข้าก็มีเรื่องให้เจ้าช่วยจัดการเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับนำกล่องหยกออกมาในกล่องหยกใบนี้มีเม็ดยาต้านพิษหยวนหลงข้าต้องการให้เจ้านำพาอสุรกายหยวนหลงบุกไปที่พระราชวังเทียนเหิงด้วยไหวพริบของเจ้าคิดว่าข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพิ่มเติม ดวงตาของหวูยู่จุนพลันส่องประกายก่อนที่รอยยิ้มเจ้าเล่ห์จะปรากฏบนใบหน้างามงอน นายน้อยเฉินเจ้าต้องการให้ข้ายึดอำนาจการปกครองอย่างนั้นสินะ หวูยู่จุนกล่าวด้วยรอยยิ้มด้วยอสุรกายหยวนหลงนับร้อยการยึดอำนาจย่อมไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่อย่างใด หวังว่าข้ากลับมาจากเมืองหลิงฟงเจ้าจะกลายเป็นจักรพรรดินีเทียนเหิงอย่างเต็มตัว เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าสามารถพูดคุยกับท่านลุงจิ๋วเซียวเพื่อขยายอาณาเขตเชื่อมต่อกันระหว่างเมืองซิงหัวและอาณาจักรเทียนเหิง เสี่ยวยู่ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้ เจ้าเป็นหญิงสาวที่งดงามและเพียบพร้อมด้วยความสามารถเจ้าจะกลายเป็นจักรพรรดินีที่ผู้คนในอาณาจักรให้ความเคารพยกย่องหลิวเมิ่งเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าจะไม่ใช่จักรพรรดินีแห่งอาณาจักรเทียนเหิงเพราะข้าจะเป็นหนึ่งในจักรพรรดินีแห่งดินแดนร้อยบุปผา หวูยู่จุนกล่าวพร้อมกับหันไปยิ้มให้หลิวเมิ่งเอ๋อ เฉินเซี่ยงกล่าวว่าเอาเป็นว่าข้าจะออกคำสั่งกับอสุรกายหยวนหลงให้เชื่อฟังคำสั่งเจ้าแต่จำไว้ว่าอย่าสั่งการอะไรแผลงๆเชียว หือข้ารู้หรอกน่าว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ หวูยู่จุนกล่าวปนหัวเราะพวกเราทานอาหารกันก่อนต้องบอกเลยว่าทั้งหมดล้วนเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของอาณาจักรเทียนเหิง ทั้งสามร่วมรับประทานมื้อค่ำกันอย่างสุขสำราญหลังจากนั้นจึงแยกย้ายกันไปพักผ่อน ในยามรุ่งสางเฉินเซี่ยงกับหลิวเมิ่งเอ๋อพากันเดินทางออกจากคฤหาสน์หลิงเหิงมุ่งหน้าไปยังเมืองหลิงฟงอันเป็นที่พำนักของมหาเทพสวรรค์หลิงฟง ผ่านไปไม่นานทั้งสองก็มาถึงเทือกเขาแห่งหนึ่งสถานที่ภายในถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบซึ่งเมืองหลิงฟงซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาแห่งนี้
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ